สวัสดีครับ เช้านี้ ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูม ท่านดูลักษณะ โดยทั่วไปก่อนครับ ลักษณะของพระเกศบัวตูมฮะวัดระฆังเกศบัวตูมเนี่ยท่านดูตรงนี้ นี่ฮะฐานชั้นล่างท่าน จะตัน ฐานชั้นสองฐานสิงห์ฐานชั้นสาม แล้วตรงนี้ก็จะมีเส้นแซมฮะเส้นแซมที่ฐานเนี่ย เส้นแซมเนี่ย ฐานชั้นหนึ่งกับชั้นสองกับชั้นสาม แล้วก็ฐานชั้นสามกับ เข่านะฮะ องค์พระท่านเนี่ยฮะ เศียรท่านฮะ จะกลม เป็นผลมะตูม และตรงนี้เป็นเมาลีพระเมาลีท่านแล้วก็จะเกศจะตุ่ม เขาเรียกเกศตูมหรือเกศตุ่มบางคนเขาเรียกอย่างนั้นนะ จะไม่ชนซุ้มนะฮะเกศท่าน ครับนี่นะ เส้นซุ้มจะโย นี่จะโยมาทางนี้หน่อย จะโยฮะโยเข้ามาและด้าน ซ้ายของท่านเนี่ย จะชิด กับขอบ เรานี้จะตัดชิดนะฮะ ตรงนี้ฮะ จะเห็นพระ เส้นซุ้มที่หดตัวยุบตัวเนี่ยฮะ ชัดเจนนะ เดี๋ยวดูฮะนี่ด้านข้าง ด้านข้างฮะ ด้านหลังดูด้านหลังท่านมั่ง เนี่ยด้านหลัง ลักษณะท่านจะมีรอยจ้ำฮะ รอยมวลสารจะเยอะอันเนี้ยมวลสารท่านฮะ มวลสารท่าน นี่ฮะ เม็ดสีเทานะฮะนี่ครับ รอยจ้ำเนี่ยฮะรอยเน่าเนี่ยฮะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูขยายบ้างครับขยาย ครับอ้าวดูขยายกัน เดี๋ยว กล้องไม่ซูม อ้าวเริ่มซูมนะโอเค เนี่ยขยายท่าน นี่ฮะ ท่านดูชมฮะ เดี๋ยว อ้าวครับ จะมีฝ้า รอบองค์เหมือนก็จะเป็นเคนไซต์เกิดขึ้นมาจาก ปูนเปลือกข่อยฮะ แต่เป็นฝ้านะฮะ ซุ้มด้านนี้ดูซุ้มด้านนี้ฮะ เนี่ยซุ้มด้านนี้จะยุบหดตัวไปเลยเนี่ยนะฮะ หดตัวเนี่ยฮะ ซุ้มเส้นซุ้มท่านจะหดตัวแล้วครับเนี่ยฮะ เนี่ยหดตัวครับ เนี่ย ดูขยายกันเต็มที่เลยฮะ พระเศียรท่านจะกลมนะฮะเนี่ยฮะ เมาลีแล้วก็เกศท่านเนี่ยแค่นี้เองไม่ชนซุ้มนะครับ เนื้อหาท่านฮะสีท่านจะออกครีม ออกสีครีมครีม นะนมข้นนะฮะสีนมข้น ดูครับดูครับ ดูครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับ นี่ฮะ เนี่ยดูท่านนะ ดูก็ศึกษากัน นี่จะมีรอยยุบรอยแยกฮะ รอยหดตัว รอยละแหงหรือรอยไอ้ลายงาแตกลายงาของท่านเนี่ยฮะ ดูท่านแหละแตกลายงาด้วยฮะ เป็นธรรมชาติครับพระองค์นี้จะเป็นธรรมชาติมากครับ มวลสารเต็มองค์มีเม็ดแดงฮะเม็ดขาว เม็ดดำ ซึ่งผงถ่านเม็ดขาวซึ่งเป็นผงพุทธคุณนะฮะ เนี่ยฮะดูครับ ดูดังตรงนี้นี่ไฮไลท์ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็ตรงนี้ครับท่าน เดี๋ยวอันนี้ฮะ นี่ครับ เป็นไม้ที่ติดอยู่ในองค์ท่าน เขาเรียกไม้มงคลหรืออะไรเนี่ยนี่เนี่ยเรียกนี่เนี่ย นี่ครับ นี่เนี่ยเป็นไม้ที่ติดอยู่ในองค์พระท่านเนี่ย ดูนะครับนี่พระนะฮะเป็นไม้ เป็นเศษไม้ที่ท่านอาจจะเอามาปลุกเสกไม้มงคล แล้วก็จะติดอยู่ที่องค์พระท่านนะฮะนี่ด้านล่างครับนี่ด้านล่าง ดูด้านล่างนะนี่เนี่ย ดูเนื้อหาท่านครับนี่ฮะ เนี่ยฮะดูไม้มงคลท่านนะฮะ ดูครับ นี่ฮะดูด้านหน้านะนี่ด้านข้างนี้บ้างครับ ดูด้านข้างครับนี่ฮะข้างนี้บ้างครับ นี่ฮะด้านข้างท่าน รอยยุบรอยย่นนะฮะ แล้วมีรอยแยกมีมวลสารแทรกอยู่ทั้งองค์ฮะ อันนี้ด้านหลังครับ นี่ฮะ ด้านหลังดูกันชัดๆมีรอย จ้ำนะฮะอันนี้จะรอยเนื้อเน่านะนี่จะเป็นเนื้อเน่าเนี่ยเนื้อเน่าเนี่ย รอยเนื้อเน่าฮะ เนี่ยมวลสารท่านฮะ มวลสารท่าน ครับเนี่ยฮะ เห็นมวลสารเต็มองค์ครับอันนี้พิมพ์ อันนี้รอยจ้ำฮะ อันนี้เป็นพิมพ์เกศโบโตมฮะ เห็นจะมวลสารของท่านนะครับนั่นฮะ ครับนี่ฮะ ดูมวลสารดูเนื้อลักษณะพระลักษณะเนื้อพระเนี่ย ผิวไม่ตึงฮะผิวจะหย่อน หรือผิวเหี่ยวย่นนะฮะ ผิวท่านจะเหี่ยวย่น ฮะดูมวลสารท่านฮะ รอยจ้ำ มีทั้งองค์นะฮะ เก่าๆจะมีรอยจ้ำฮะ รอยจ้ำๆเงี้ย แล้วก็จะมีรอยเนื้อเน่าซึ่งเป็นธรรมชาตินะฮะ เนื้อท่านออกชัดนะมากฮะดูด้านนี้บ้างฮะ อ้าวมาดู ด้านหน้าอีกเทียวอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ เนี่ยฮะ ครับผม เอาลองมาพิจารณาด้านท่าน ครับเนี่ยฮะ ดูด้านหน้าเต็มองค์ครับ เนี่ยฮะพิจารณาดูครับเนี่ยฮะ นี่ฮะความแห้งความเก่า การเหี่ยวการย่นการยุบ นะฮะรอยฝ้า สีขาว บางคนเขาเรียกว่าคราบแป้งโรยพิมพ์แต่จริงๆน่าจะเกิดจากแคนไซต์ ออกมาจากเนื้อในพระที่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับนี่นะรอยฝ้าเต็ม มวลสาร ครบ นะฮะ ดูด้านหลังเนี่ยฮะด้านข้างด้านหลัง นี่นะฮะ สีของผิวเนี่ยฮะ จะไม่ต้องเป็นสีเดียวกันนะถ้าเป็นสีเดียวกันไม่เป็นพระที่ทำขึ้นมาอย่างเงี้ย เกมทำไม่ได้อยู่แล้วครับเนี่ย แห้งเก่า ยุบย่นระดับนี้ไม่มี นี่ฮะอายุเป็นร้อยปีพระเนื้อต้องอย่างนี้ฮะ ครับ ดูเนื้อไม้ด้านล่างทีนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อไม้ด้านล่าง ที่ติดที่องค์พระด้านล่างครับเนี่ย น่าจะเป็นไม้มงคลที่หลวงปู่ท่าน เอาผสมอยู่กันในเนื้อพระเนี่ย นั่นนะเห็นชัดเจนเลยครับเป็นไม้มงคล เนี่ยฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน นี่คือสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับพิมพ์เกศบัวตูม ใครท่านที่ชมแล้วขอให้มีสุขภาพแข็งแรงฮะขอให้มีความสุขมีความเจริญฮะขอให้มีโชคมีลาภ อธิษฐานขอสิ่งใดให้ได้สมความปรารถนาครับ สวัสดีครับทุกท่าน